สถานะที่เธอหลอกมันหลอกง่ายกว่าไม่รัก
ไม่มีสักวัน จะลืมเธอ ไม่มีสักคืน ไม่คิดถึง จดจำทุกๆอย่าง ว่ามีคนคนหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจ ฉันหายใจ อาจเป็นเพราะโลกเราคนละใบ
ถ้าเย็นนี้หรือคืนนี้เราเจอกันหน่อยดีไหม
ได้ครับ คุณนัดที่มาเลย ผมไปได้หมด
ขอคิดก่อนนะ เดี๋ยวบอกชื่อร้านไป รอนานไหมคะ
ไม่นานเลยครับ
ขอโทษนะคะเพิ่งแมทกันก็ขอให้มันนัดเจอเลย
ไม่เป็นไร ผมว่างอยู่พอดี
ว่างนี่หมายถึงเวลาหรือว่าสถานะ
And cut โอเค เยี่ยมมากครับ สวยครับ สวยครับ เดี๋ยวขอฝากตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวมา
แอนจะไปไหน
เดี๋ยวมานะ
น้องนาวค่ะ มาดู playback กันเถอะค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ
นี่คุณทำงานที่เดียวกับนาวเหรอ นี่คือบังเอิญหรือยังไงนะ
คิดงั้นจริงดิ ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ทุ่มนึงมาเจอกันที่ร้านเดิม
เออนาว เดี๋ยววันนี้เรากลับเองนะนาวไม่ต้องไปส่งพอดีเรามีนัดอะ กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ขอไม่ลงรายละเอียดนะ เอาเป็นว่าเราบอกนาวแล้วเราไม่ได้โกหกไม่ได้ปิดบังอะไรด้วยเพราะฉะนั้นนาวไม่ต้องตามเช็คแล้วนะ โอเคนะ บ๊ายบาย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ จัดฉากให้ผมแมทกับคุณเนี่ยนะ
มันคงอยากจะทดสอบอะว่าคุณแคร์มันมากแค่ไหน เหมือนที่มันเคยทำกับฉัน ส่วนเรื่องที่มันช่วยคุณ ให้ที่อยู่หางานให้ฉันก็เชื่อว่า มันทำไปเพราะว่าอยากจะซื้อใจคุณ ทีนี้คุณคงรู้แล้วเนาะ ว่ามันไม่ธรรมดา ถ้าให้ฉันแนะนำฉันว่าคุณเลิกยุ่งกับมันดีกว่า ก่อนที่มันจะทำอะไรที่คุณไม่คาดคิดไปมากกว่านี้
ยังไม่เข้าใจอยู่ดี แล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นจะตั้งกฎนั้นขึ้นมาทำไม
มันก็แค่มีปัญหากับแฟนเก่าแล้วก็อยากจะทำเพื่อประชดชีวิตตัวเอง แต่สุดท้ายคนเรามันก็ฝืนตัวเองไม่ได้ปะ ฉันเตือนด้วยความหวังดีนะ
งั้น เราไป หาที่คุยกันต่อที่อื่นดีไหม
ฮัลโหลค่ะบี
ผมอยู่ที่บ้านน่ะ พอดีผมเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก่อนกำหนดน่ะ
ทำไมเร็วจังอะทำไมเป็นวันนี้อะ
ที่ไม่ได้บอกเพราะตั้งใจจะกลับมาเซอร์ไพรส์น่ะ แต่นี่เห็นว่าดึกแล้ว บียังไม่กลับบ้านสักที ก็เลยโทรตาม บีอยู่ที่ไหนอ่ะ ให้ไปรับไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะกำลังกลับพอดีเดี๋ยวเจอกันนะ
อืม จะไปแล้วเหรอ
อืมพอดีฉันต้องกลับไปหาแฟนอะ
งั้น ผมว่าเราแลกคอนแทคกันไว้หน่อยดีป่ะจะได้นัดกันใหม่ พอดีผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่า ค้างคา
อย่าเลยดีกว่า เอาไว้แบบ ลุ้นกันสนุกสนุกว่าจะได้เจออีกทีเมื่อไหร่ โอเค ฮัลโหลปาย แกยังตัดงานอยู่ออฟฟิศปะ
ค่ะเจ๊
โอเค ฉันมีเรื่องให้แกช่วย
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ มันก็ถูกของเขาค่ะ เขาไม่โกหก ไม่ปิดบัง ทำทุกอย่างตามข้อตกลงที่ให้กันไว้ ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องอื่น หนูคงจะโอเค แต่พอเป็นเรื่องผู้หญิง หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมหนูถึงรู้สึก หรือจริงๆแล้ว หนูกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้เองไม่ได้
เอ้ย ไปไหนอ่ะ กลับมาซื้อเหล้ามาให้กูขวด
เฮ้ยจืด เพราะศิลปินอย่างมึงเป็นแค่เด็กเก็บขยะไปก่อนเถอะสัตว์ ยิงอีกไอ้เหี้ย แม่งศิลปินแม่งไม่คุยกับเราหรอกว่ะ เจาะเก็บเสร็จมึงก็ไปล้างจานต่อด้วยเฮ้ยเอ้า
พูดมากว่ะ
ไฟล์ casting เสียหมดเลย
อะไรนะ นี่มึงหึงมันต้องทำกูขนาดนี้เลยเหรอฮะ